อ่ะต่อไปนะคะจะเป็นการหา เดไซน์ที่หกนะคะ เดไซน์ที่หกก็จะต้องหาตำแหน่งของข้อมูลเหมือนเดิมเพราะข้อมูลเราเรียงมาแล้วนะคะตำแหน่งของข้อมูลก็จะได้เป็น ดี หก เท่ากับครูใส่สูตรก่อนนะคะ R ในวงเล็บ n บวกหนึ่งส่วนสิบนะคะเท่ากับหก ในวงเล็บ แปดบวกหนึ่งแล้วก็ส่วนด้วยสิบนะคะแปดคูณหก เท่ากับห้าสิบสี่หารสิบก็ได้ ห้าจุดสี่ นะคะทีนี้อันดับแรกเราก็มาหาเทียบบัญญัติยางแบบนี้นะคะอันดับแรกเราก็ใช้ตำแหน่งที่หกนะคะ ตำแหน่งที่หกคืออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะคือสิบแปดนะคะตำแหน่งที่หกคือสิบแปดนะคะ สิบแปด ตำแหน่งที่ห้าคืออะไรก็คือต่างกันหนึ่งตำแหน่งนะคะหกกับห้านะคะเพราะอันนี้มันเป็น ห้าจุดสี่ เนาะมันก็อยู่ระหว่างตำแหน่งที่ตน หกกับตน ห้านะคะก็คือระหว่างตำแหน่งที่หกกับตำแหน่งที่ห้านะคะก็ต่างกันหนึ่งแต่ค่าของมันจะต่างกันเท่าไหร่ก็คือ สิบแปดนำมาลบกับสิบหกก็ได้สองนะคะ ตำแหน่งต่างกันในตำแหน่งที่เราหาได้กับตำแหน่งที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือห้านั่นเองก็จะต่างกัน ศูนย์จุดสี่ นะคะนี่ ค่ามันต่างกันทีนี้ถ้ามันเป็น ศูนย์จุดสี่ ค่ามันจะต่างกันเท่าไหร่ก็เอาสองตัวนี้มาคูณกันก็จะได้เป็น สองคูณกับ ศูนย์จุดสี่ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดแปด นะคะ ดี หก ก็จะต้องใช้ตำแหน่งที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะก็คือห้า ตำแหน่งที่ห้าค่าของมันคืออะไร สิบหกนะคะก็ได้สิบหกบวกกับค่า ศูนย์จุดสี่ ที่มันต่างออกมานะคะก็บวกกับ ศูนย์จุดสี่ มาคูณกับสองนะคะได้เป็น ศูนย์จุดแปด ก็จะได้เท่ากับ สิบหกจุดแปด นะคะอ่าอันนี้ก็คือค่าของ เดไซน์ที่หกนะคะไม่ใช่ตำแหน่งนะคะตอบค่าของมันนะคะต่อไป เราก็จะมาดูเปอร์เซนต์ไทล์ที่เจ็ดสิบนะคะเปอร์เซนต์ไทล์ที่เจ็ดสิบนะคะ ตำแหน่งอันดับแรกเหมือนเดิมเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น เดไซน์ คอเซน เดไซน์ ควอไทล์แล้วก็เปอร์เซนต์ไทล์เราต้องหาตำแหน่งของมันออกมาก่อนนะคะอันนี้ก็ต้องเป็น พี เจ็ดสิบ นะคะสูตรก็ยังเหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนส่วนเป็นร้อยนะคะ R R คืออะไร R คือเจ็ดสิบ N ก็ยังเท่าเดิมนะคะก็เป็นแปดบวกหนึ่งแล้วก็หาร คูณเจ็ดสิบหารด้วยหนึ่งร้อยก็ได้เป็น หกจุดสาม นะคะอ่ะมาดู หกจุดสาม มันอยู่ระหว่าง ตำแหน่งที่เจ็ดกับ หกนะคะตอนหกเนาะ อ่ะทีนี้มาดูตำแหน่งที่เจ็ดและตำแหน่งที่หกมันต่างกันหนึ่งตำแหน่งนะคะแต่ค่าของมันต่างกันเท่าไหร่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะอันนี้นะคะเจ็ดอันนี้ตอนเจ็ดอันนี้ก็คือตอนหกนะคะ มันต่างกันเท่าไหร่ก็คือ ยี่สิบหก ลบกับ สิบแปด ก็เหลือ แปด นะคะ อ่ะ ทีนี้ค่าใกล้เคียงตำแหน่งที่ หก มันใกล้ หกจุดสาม มันใกล้เคียงกับตำแหน่งที่ หก ก็เอามาลบกันก็ได้เป็น ศูนย์จุดสาม นะคะ กับ แปด เนาะ แล้วก็นำมันมาคูณกัน นำสองตัวนี้มาคูณกันหารหนึ่งเราก็ไม่เขียนนะคะ มันก็จะได้ สองจุดสี่ นะคะ แล้วตำแหน่งที่ หก มันใกล้เคียงกับ อ๋อ ต้องเป็น P เจ็ดสิบ ขอโทษทีค่ะนักเรียนในนี้ต้องเป็น P เจ็ดสิบ อ่ะ ตำแหน่งที่ P เจ็ดสิบ มันก็จะได้เป็นตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันก็คือ หก ศูนย์จุดสาม ที่เกินออกมามันก็คือ สองจุดสี่ ก็จะได้เป็น แปด บวก สองจุดสี่ เท่ากับ ยี่สิบจุดสี่ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของ การหา ควอร์ไทล์ เดไซล์ แล้วก็เปอร์เซนต์ไทล์ในกรณีที่เป็น ungroup data หรือข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะคะ ทีนี้ครูก็มีแบบฝึกหัดนะคะ อ่ะ แบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ อ่ะ เรามาทำพร้อมกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดนี้จะต้อง จะ ต้องเขียน ลง กระดาษ แล้ว ถ่าย รูปส่ง มา ใน ไลน์กลุ่ม ในไลน์กลุ่มนะคะ ในไลน์กลุ่ม ของ คณิตศาสตร์ คณิต พื้นฐาน มหก อ่ะ โดยสร้าง โดย สร้าง อัลบั้ม อัลบั้ม ของ ตนเอง โดยสร้างอัลบั้มของตนเองนะคะ ชื่อ อัลบั้ม ใช้ ชื่อ จริง อี เอ็กซ์ ชื่อ นาย ชนะ มาร ชั้น ม หกทับ สาม เลข ที่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เลขที่ศูนย์ เลขที่ศูนย์อย่างนี้นะคะ อ่ะทีนี้ เราจะต้องนำแบบฝึกหัดทั้งหมดที่ครูให้แต่ตัวอย่างที่ครูให้ไปเมื่อกี้ไม่ต้องเขียนลงนะคะแต่ถ้าเป็นแบบฝึกหัดต้องเขียนลงนะคะในกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษรายงานหรือกระดาษสมุดอะไรก็ได้นะคะแล้วก็ส่งไลน์มาในกลุ่มของคณิตศาสตร์ของคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะม หก ที่ครูสร้างไว้ให้แล้วนะคะอ่ะโดยใช้ชื่ออัลบั้มนะคะสร้างเป็นอัลบั้มของตัวเองโดยใช้ชื่ออัลบั้มเป็นนายชนะ สมมตินะคะเป็นนายชนะมารชั้นม หกทับสามเลขที่ศูนย์อย่างนี้นะคะอ่ะทีนี้ลองมาดูก่อนข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไรคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าจากข้อมูล สิบแปด สี่ ยี่สิบหกแล้วก็สิบสามแล้วก็เก้าแล้วก็สิบห้าแล้วก็สิบเจ็ดนะคะแล้วก็ยี่สิบสองแล้วก็สิบสามนะคะจงหาควอไทล์ที่สาม เดไซล์ที่สองแล้วก็เปอร์เซนต์ไทล์ที่สี่สิบห้านะคะอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปหา ควอไทล์ เดไซล์แล้วก็เปอร์เซนต์ไทล์นะคะเราก็ต้องมาเรียงข้อมูลก่อนเลย เรียง ข้อมูลอันดับแรกนะคะตัวที่หนึ่งคืออะไร สี่ต่อไปค่ะ เก้า ต่อไปค่ะ สิบสาม สองตัว สิบสามค่ะตัดไปสิบสาม ต่อไปค่ะสิบห้า ต่อไปค่ะสิบเจ็ด แล้วก็สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบสอง แล้วก็สุดท้ายก็คือ ยี่สิบหกนะคะ อ่าทีนี้พอเรียงเสร็จแล้วเราก็มาหาค่าของคอไทล์ที่สามนั่นเอง คอไทล์ที่สามหายังไงคะ อ่าแล้วก็ครูก็เขียนก่อนคอไทล์ที่สามอันดับแรก ใส่ก้อนเมฆไว้ เราต้องหาตำแหน่งก่อนตำแหน่ง ของ คอไทล์ที่สาม จะเท่ากับครูไม่ใส่สูตรแล้วนะคะครูก็เขียนไปเลย r คืออะไร r คือสาม n คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า n ก็คือเก้า n เท่ากับเก้าเขียนกำกับไว้ก่อนเดี๋ยวลืม เก้าบวกหนึ่งส่วน สี่นั่นเองอ่ะเด็กๆลองคิดสิคะว่ามันได้เท่าไหร่เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สามสิบ สามสิบหารสี่เท่ากับ เจ็ดจุดห้า ก็คือตัวที่ เจ็ดจุดห้า ก็คืออยู่ในตำแหน่งที่ แปด กับ เจ็ด นั่นเอง กับ เจ็ด นะคะ แต่ทีนี้มันเป็น เจ็ดจุดห้า เราสามารถนำตำแหน่งที่ แปด กับตำแหน่งที่ เจ็ด มาบวกกันแล้วหารสองได้เลย เราไม่ต้องใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ครูจะทำให้ดูทั้งสองแบบเลยนะคะ ว่ามันค่าเท่ากันจริงไหมเนาะ อ่ะทีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือ ยี่สิบสอง นะคะ อ่ะแล้วก็ตำแหน่งที่ เจ็ด ก็คือ สิบแปด นะคะ เราจะใช้วิธี คอท้ายที่สาม ก็จะใช้มันคือครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ตำแหน่งที่เท่าไหร่ ตำแหน่งที่ แปด บวก ตำแหน่งที่ เจ็ด แล้วหารด้วย สอง แปด คือเท่าไหร่ ยี่สิบสอง บวก สิบแปด หาร สอง ก็จะเท่ากับ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ในกรณีที่ครูใช้วิธีบวกกันแล้วหารสองเนาะ แต่ถ้าครูใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ก็จะได้เป็น ถ้าใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็จะได้เป็น ตำแหน่ง ต่างกันค่ะ ต่างกัน ก็คือ แปด ลบ เจ็ด เท่ากับ หนึ่ง ครูใช้คำว่าค่านะคะ ค่าต่างกัน จะใช้คำว่าข้อมูลก็ได้นะ ค่าต่างกันก็คือ ยี่สิบสอง ลบกับ สิบแปด ก็ได้ สี่ ใช่ไหมคะ ส่วนต่อไปค่าที่เราคำนวณได้กับตำแหน่งที่ใกล้เคียง เราก็ใช้ตำแหน่งที่ เจ็ด แล้วกัน ตำแหน่งต่างกัน ที่เราคำนวณได้คือ เจ็ดจุดห้า ลบกับ เจ็ด ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ค่า ต่างกัน ก็จะได้เป็น สี่ คูณกับ ศูนย์จุดห้า ก็จะเท่ากับ สอง ใช่ไหมคะ อ่ะ ก็คือเอา สอง ตัวนี้มาคูณกันนั่นเองเนาะ ทีนี้ก็จะได้เป็นคอท้ายที่สาม ก็จะเท่ากับตำแหน่งที่ เจ็ด ค่ะ ตำแหน่งที่ เจ็ด คือ สิบแปด ตอนอเจ็ด บวกกับค่าที่เกินออกมาคือ สอง ก็จะได้เท่ากับตำแหน่งที่ เจ็ด คือ สิบแปด บวก สอง ก็จะเท่ากับ ยี่สิบ อ่ะ ค่ามันก็จะตรงกันนะคะนักเรียน ก็ขึ้นอยู่ว่าเราชอบวิธีการทำแบบไหนเนาะ ครูก็มีทางเลือกให้ทั้งสองวิธีนะคะ อ่ะ ต่อไป มาดู ต่อไปเขาให้หาอะไรคะ เดไซน์ที่สอง อ่ะ ทีนี้มาดูเดไซน์ที่สองบ้าง เดไซน์ที่สอง ไม่ติดซะงั้น เดไซน์ที่สองค่ะ ก้อนเมฆ อ่ะ เหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมเนี่ย ตำแหน่งค่ะ หาตำแหน่งของข้อมูลเหมือนเดิม ตำแหน่งของ ดี สอง ครูไม่ใส่ศูนย์แล้วนะ เหมือนเดิมนะ ก็จะได้เป็น สอง เก้า บวก หนึ่ง แล้วก็หาร สิบ ก็จะเท่ากับ อ่า ได้เป็นเท่าไหร่คะ สิบ คูณสอง เป็น ยี่สิบ หาร สิบ ก็ได้ ก็ได้เป็น สอง นะคะ ก็คือตำแหน่งที่สอง แสดงว่ามันไม่มีจุดทศนิยมตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็สามารถตอบได้เลยว่า เดไซน์ที่สอง เดไซน์ที่สอง มันก็จะเท่ากับ เก้า ได้เลยค่ะ เพราะอันนี้ไม่มีจุดทศนิยม ตอบค่านั้นได้เลย อ่า ก็แสดงว่า เดไซน์ที่สอง เท่ากับ เก้า ใช่ไหมคะ ต่อไป ต่อไปจะเป็นหาเปอร์เซนต์ไทล์ที่ สี่สิบห้า อ่า มาดูการหาเปอร์เซนต์ไทล์ที่ สี่สิบห้า นะคะ อันนี้มันจะไม่เห็น อ่ะ เปอร์เซนต์ไทล์ที่ สี่สิบห้า ก็ต้องเป็น P สี่ห้า สีส้มมันจะติด อ่ะ P สี่ห้า นะคะ ก็จะได้ตำแหน่งของ P สี่ห้า ก็จะเท่ากับ สี่สิบห้า ในวงเล็บ เก้า บวก หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ได้เท่ากับ สี่จุดห้า นะคะ อ่ะ ได้มาแล้ว มันจะอยู่ระหว่างตำแหน่งที่เท่าไหร่ ตำแหน่งที่ห้ากับสี่นั่นเอง ตำแหน่งที่ห้ากับตำแหน่งที่สี่ อ่ะ มาดู หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ อันนี้ตำแหน่งที่สี่นะคะ แล้วก็อันนี้คือตำแหน่งที่ห้านะคะ สองตัวนี้เนาะ ก็คือ สิบห้า กับ สิบสาม อ่ะ มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ค่ะ หรือจะใช้วิธีการบวกกันแล้วหารสองก็ได้ อ่ะ ใช้วิธีการบวกกันแล้วหารสองจะง่ายกว่านะคะ ก็จะได้เป็น P สี่ห้า ก็จะเท่ากับตำแหน่งที่ห้าบวกกับตำแหน่งที่สี่แล้วหารสองได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็น สิบห้า บวก สิบสาม แล้วหารด้วย สอง นะคะ อ่ะ ก็จะได้เท่ากับ สิบสี่ นั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีการหา ควอร์ไทล์ เดไซล์ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ไทล์นะคะ อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้ครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นะคะ ให้ทุกคนฝึกทำนะคะ จริงๆครูจะให้นักเรียนทำอีกตัวอย่างหนึ่ง แต่ทีนี้ไม่ต้องแล้ว นักเรียนน่าจะเข้าใจดี แต่ตรงนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็น ข้อสองแทน อ่ะ อ่ะ อันนี้ครูก็จะให้นักเรียนฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ อ่ะ โจทย์ก็คือตัวนี้นะคะ วันนี้ครูก็คงจะสอนแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีการไลฟ์สดครูจะแจ้งนักเรียนอีกทีนึงนะคะนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ